สวัสดีครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมา ทดลองการทำหนอนเหลืองในการเลี้ยงปลานะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเต้าหู้นะครับ เต้าหู้ไข่ มีโปรตีนจากไข่ทำจากไข่ไก่สดคุณภาพ เนื้อเนียนนุ่มอร่อย ไข่ไก่เนี่ยก็จะมีโปรตีนนะครับ แล้วก็ไขมันนั่นเอง เป็นไขมันอิ่มตัวด้วย แถมมีวิตามินด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองทำกันเลยวิธีทำก็คือ เราจะใช้เต้าหู้นะครับ บีบลงไปใน สวิงนี้นะครับ ซึ่งเราจะใช้สวิงไหนก็ได้แหละที่เราจะมีถูกไหมแต่ว่าเรามีอันนี้เป็นสวิงคัดปลานะครับ โดยวิธีนี้ผมก็ดูมาจาก ช่อง Interfish นะครับ นะเราก็ต้องศึกษาหาความรู้ถูกไหม เราจับอย่างนี้นะครับ ใส่ไปเป็นก้อนอย่างนี้ แล้วเราก็ บีบเลยครับ นี่ครับออกมาเป็นเส้นเลยครับ นี่ครับ รูดให้หมดนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของเต้าหู้ที่ถูกบีบออกมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันมีลักษณะเป็นเส้นเลยเห็นไหม เหมือนหนอนเลยนะครับ เลยเรียกว่าหนอนเหลืองนะกัน ว้าว นี่ครับลองใช้ช้อนตักดู นี่นะครับ เป็นเส้นๆเลย มหัศจรรย์มากวิธีนี้ โอเค และหลังจากที่เราได้ หนอนเหลืองจากเต้าหู้ไข่ไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็ผมจะมาทดลองนะครับ โดยการใช้ไข่ตุ๋นนั่นเอง ร้อน อันนี้คือเป็นไข่ตุ๋นที่เพิ่งตุ๋นเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นไข่ไก่1ฟองผสมกับน้ำนิดๆ ปริมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลย แต่ยิ่งผสมเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งนิ่มนะครับ แต่เกิดเยอะมากไปเนี่ยเวลาปลากินมันก็จะไม่ค่อยได้โปรตีนนะครับ จะเหมือนกินน้ำ โอเค เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามันสามารถทำได้หรือเปล่า อันนี้เป็นการทดลองครั้งแรกของผมนะครับ แบ่งสักครึ่งหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ใส่ในกระชอนเหมือนเดิมเลย แต่ดูจากท่าทางน่าจะได้หนอนที่สั้นนะครับ เพราะมันแบน แต่มันร้อนนะสิ โอเค เราแช่น้ำให้มันเย็นก่อนนะครับ โอเค แช่ให้มันเย็นก่อน อ๋อ เย็นแล้ว เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ บิดนะครับ บิดอย่างนี้ บีบเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องบิดละ แต่มันร้อนอยู่นะครับ นี่ครับ เนื้อเป็นก้อนๆครับ น่ากินมาก คนกินได้นะครับ ปลากินดี มันก็เป็นการลดต้นทุนอย่างหนึ่งนะครับ เพราะสำหรับปลาโตเนี่ยเราก็ จะให้เป็นไข่หรือเต้าหู้ปนกับไรแดงหรือให้เฉพาะเต้าหู้ก็ได้นะครับในวันที่ไรแดงมันไม่โตนะครับ แต่ปลาเล็กเนี่ยก็กินไม่ได้เนาะเราก็ต้องจินตนาการเองเนาะปลามันตัวเล็กมันคง กิน หนอนอย่างนี้ไม่ได้หรอก แต่ก็บดเป็นชิ้นเล็กก็ไม่แน่นะครับ แต่เอาจริงเต้าหู้เนี่ยหรือไข่เนี่ยจะให้ปลาตั้งแต่อายุ1เดือนขึ้นไปนะครับจะดีที่สุด เพราะมันเริ่มกินได้แล้ว โอเคเย็นละ ลองเลย บิดก่อนตามสไตล์ แล้วบีบ โอ้โหเละครับ บอกเลยครับว่ามันไม่เป็นหนอน มันเป็นเหมือนเอา ไข่มาขูดๆกับกระชอนนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปดูความเละกันเลย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเนื้อของไข่ตุ๋นนะครับ ถามว่าใช้เลี้ยงได้ไหมก็ใช้เลี้ยงได้นะครับเหมาะสำหรับปลาตัวเล็กๆด้วยซ้ำไปเพราะว่ามันชิ้นเล็กดีนะครับพอดีคำ โอเคครับแล้วตอนนี้ครับเราก็ได้มา2แบบแล้วนะครับก็คือไข่ตุ๋นธรรมดาธรรมดานะครับ ที่ผ่านกระชอนหรือสวิงนะครับที่ผมเรียกว่าสวิง ก็จะได้เนื้อ ละเอียดนะครับเหมาะสำหรับให้ปลาตัวเล็กๆให้น้องปลา ส่วนนี้ก็จะเป็นหนอนเหลืองนะครับที่เราได้ ก็ต้องจากการทดลองก็พบว่าต้องทำมาจากเต้าหู้นะครับเพราะเต้าหู้เนื้อมันเด้ง หรือใครจะทำเต้าหู้เองก็ได้เนาะแต่ส่วนผสมน่าจะ เหมือนต้องใช้นมหรือนมถั่วเหลืองนี่แหละ ไม่แน่ใจนะครับต้องลองไปหาใน YouTube ดู แต่ว่าก็ซื้อเอาแหละง่ายดีสะดวกนะครับก็แล้วแต่คนสะดวกเลย จะ ไข่ตุ๋นเองก็ได้นะครับถ้าทำเป็นไข่ตุ๋นธรรมดาธรรมดา หรือจะซื้อเต้าหู้มาก็ได้ จะว่าไปรสชาติมันก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยลองชิมดูนะครับว่าอร่อยหรือเปล่า เนื้อสัมผัสมันดีมากเลยครับ รสชาติเหมือนไข่ไก่ทั่วไปนะครับ แต่ว่าไม่ได้ผ่านการปรุงใดๆนะครับ ก่อนจะให้ปลากินเนี่ยเราก็ต้องชิมดูก่อนนะครับว่าอร่อยหรือเปล่า ใช้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น ไข่ไก่ครึ่งฟองใช้นี่ไปแล้วครึ่งฟองอันนี้อีกครึ่งฟองก็จะเข้าท้องเรานะครับ อร่อยแหละ เห็นไหมครับบางครั้งเราทำอาหารเนี่ยเราก็ ตักแบ่งมาให้ปลากินได้แล้วก็จะประหยัดไฟถูกไหมเพราะเราก็เวฟครั้งเดียว เอาไมโครเวฟไปเข้าตุ๋นแป๊บเดียว กินได้ทั้งคนกินทั้งปลานะครับเต้าหู้ก็เหมือนกันถูกไหมซื้อมาทำแกงจืดก็แบ่งมาให้ปลากินนิดนึง โอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่าจะให้ปลากินเนี่ยปลามันจะกินยังไงบ้าง ก็ไปชมคลิปเลยครับ นี่คือหนอนเหลืองนะครับ เฮ้ย จะเห็นได้ว่าปลาก็ กินมันก็เหมือนเต้าหู้ไข่ก็เหมือนไข่ตุ๋นธรรมดาเนี่ยแหละครับ ซึ่งก็สมมุติถ้าเกิดเราให้แล้วมันเหลือถูกไหมครับเราก็สามารถแช่ตู้เย็นได้แต่ว่าแช่ชั้นล่างนะครับห้ามแช่ห้องฟิตนะครับเพราะว่า ไข่เนี่ยพอมันแข็งแล้วเนี่ยมันจะ เสียเนื้อสัมผัสไปนะครับ ไม่เชื่อก็ลองเอาไข่ตุ๋นไปแช่แข็งดูนะครับ มันจะกลายเป็นอีกแบบนึงเลย มันจะแบบถูกน้ำแข็งกัดอะไรเงี้ยเนาะ นั่นแหละครับ โอเคครับโดยสรุปนะครับก็พบว่าปลามันก็กินนั่นแหละถูกไหมแล้วก็ได้โปรตีนด้วยนะครับเพราะว่าไข่ก็ทำมาจากโปรตีนถูกไหม ทุกอย่างก็เป็นโปรตีนหมดนั่นแหละครับ <laughs> ที่เป็นเนื้อสัตว์ถูกไหมเนื้อสัตว์ไข่นมถั่ว แต่เกิดไข่กับเนื้อสัตว์เนี่ยจะได้โปรตีนที่ดีนะครับเพราะจะมีกรดอะมิโนครบนั่นเอง โอเคครับแล้ววันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วท่านใดที่สนใจปลากัดนะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ www.luckyplakat.com สำหรับวันนี้กับผมก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ